เปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้านะคะ ถึง สี่ทุ่มนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาแกงป่านายกนะคะ
Hello.
เป็นร้านอาหารพื้นเมืองนะคะ ที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะคะ แกงโดนใจนะคะ ชุด A ชุด B นะคะ มีโปรโมชั่นได้ค่ะ
แกงคั่วหอยขมใบชะพู
ไข่เจียวนะคะ ของเด็กๆนะคะ
ข้าวเจ้า
นักเก็ตไก่ค่ะ
ใช่ค่ะโปรดโทรศัพท์
สั่งข้าวมาเป็นโถเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เมนูต่อไปนะคะ ปลากระพงทอดน้ำปลาค่ะ ไข่ตุ๋นทรงเครื่องค่ะค่ะ
ครับ
อันนี้ของแม่ใหม่ค่ะ แกงเลียง
มีหมาด้วยนะคะ มีหมาด้วย
นะมีหมาด้วยเหรอ อาหารอร่อยไหมครับ
มีหมาด้วย
เอาฝันโชว์ที่มีอะไรบ้าง มีกินอะไรอยู่ กินไก่อะ
อร่อย
อร่อยมากไหม
อร่อยมากๆเลยเนาะ ฝากกลับกันเถอะลูก
อ่าอร่อยไหมคุณแม่ใหม่
อร่อยมากเลยใช่ไหม
อ่า
ป๊าป๊า
เป็นรูปมือโอเค
Okay.
โอ๊ยเขา
ร้านแกงป่านายกนะครับ ก็อยู่แถวมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ แถวมหาลัยแม่โจ้มาทานได้ครับ เป็นอาหาร ถือว่าคนทำฝีมือดีนะครับ อีกที่หนึ่งนะครับ
ป๊าป๊าถ่ายรูป
สนุกไหม
ใจอะบอกอร่อยมากบอกอร่อย
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ครับ
<laughs>